สวัสดีครับทุกคนครูเดนี่นะครับ วันนี้เราจะเรียนวิธีการถามอาชีพกันนะครับ เดี๋ยวนี้มีอาชีพหลายๆอย่างทั้งอาชีพใหม่ๆ และอาชีพที่มีอยู่มานานแล้วนะครับ ทุกคนครับ อาชีพใหม่มีอะไรบ้างครับ อย่างที่ผมเป็นอยู่ ก็จะเป็นหนึ่งในอาชีพใหม่นะครับ ก็คือยูทูบเบอร์นะครับ หลังจากอินเทอร์เน็ตและสมาร์ทโฟนพัฒนามา โลกโซเชียลเยอะขึ้นมากนะครับ นอกจากยูทูบเบอร์ยังมี Instagrammer บล็อกเกอร์ TikToker กลุ่มนี้ก็คือผู้ที่มีอิทธิพล เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับ อาชีพพวกนี้จะเป็นอาชีพใหม่ๆนะครับ ถ้าพูดถึงอาชีพที่มีอยู่มานานแล้ว ก็จะมีแพทย์ ครู ตำรวจ พนักงานออฟฟิศเป็นต้นนะครับ ถ้ารู้จักกับคนญี่ปุ่นแล้ว น่าจะมีโอกาสคุยเรื่องงานบ้างนะครับทำงานเกี่ยวกับอะไรที่ไหนอย่างไง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะสอนวิธีการถามอาชีพนะครับ วันนี้จะสอน3ประโยคครับ ประโยคแรกお仕事は何ですかประโยคที่สองお仕事は何をされていますかประโยคที่สามご職業は何ですかครับทั้ง 3 ประโยคนี้จะถามถึงอาชีพนะครับก่อนที่จะอธิบายประโยค อธิบายความหมายของแต่ละคำศัพท์นะครับคำแรกโอชิโกโตหรือชิโกโตแปลว่างานนะครับชิโกโตเฉยๆก็ใช้ได้ ใส่คำว่าโอด้านหน้าจะสุภาพกว่านะครับคำที่สองご職業หรือ職業แปลว่าอาชีพนะครับ เหมือนกับคำแรก職業เฉยๆก็ใช้ได้ แล้วใส่คำว่าโกด้านหน้าจะสุภาพกว่านะครับสำหรับคำว่า職業ไม่ใส่คำว่าโอแต่ใส่โกนะครับโก職業ครับคำที่สามされていますかされていますかคำนี้มาจากคำว่าしますหมายความว่าทำนะครับ อย่างที่ทราบกัน ภาษาญี่ปุ่นจะมีหลายระดับที่แสดงความเคารพนะครับ ถ้าอยากทำแบบปกติ จะถามว่าしていますかแต่ถ้าอยากจะถามแบบสุภาพจะเปลี่ยนเป็นされていますかนะครับ วันนี้ไม่ได้อธิบายลึกๆนะครับ แต่ทุกคนจำประโยคไว้ว่าされていますかละกันนะครับ ครับ เรียนรู้คำศัพท์ใหม่เรียบร้อย ต่อไปจะอธิบายความหมายของแต่ละประโยคนะครับ 1. お仕事は何ですか2お仕事は何をされていますか 3ご職業は何ですかประโยคแรกお仕事は何ですかคำว่าお仕事หมายความว่างาน ซึ่งประโยคนี้ได้แปลว่างานของคุณคืออะไรครับ งานของคุณคืออะไรคะนะครับ ประโยคที่สองนะครับお仕事は何をされていますかคำว่าされていますかก็คือคำถามรูปแบบสุภาพนะครับ ซึ่งประโยคนี้จะแปลได้ว่า คุณปฏิบัติงานอะไรครับ คุณปฏิบัติงานอะไรคะนะครับ ประโยคสุดท้ายนะครับご職業は何ですかご職業は何ですかคำว่าご職業หมายความว่าอาชีพนะครับ ซึ่งご職業は何ですかแปลได้ว่าอาชีพของคุณคืออะไรครับ อาชีพของคุณคืออะไรคะนะครับ แล้วก็เวลาตอบคำถามใช้ประโยคว่าですですหรือをしていますをしていますนะครับ เช่นเขามาถามว่าお仕事は何ですかงานของคุณคืออะไรครับ เราจะตอบว่า YouTuber です YouTuber ですคือยูทูบเบอร์ครับนะครับ หรือเขามาถามお仕事は何をされていますかคุณปฏิบัติงานอะไรคะแล้วเราจะตอบว่า YouTuber をしていますทำยูทูบเบอร์ครับทำยูทูบเบอร์ครับ กรณีแบบนี้ไม่บอกว่า YouTuber をされていますคนญี่ปุ่นไม่ใช้คำสุภาพกับตัวเองนะครับ ต้องใช้คำสุภาพกับคนอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นต้องตอบว่า YouTuber をしていますทำยูทูบเบอร์ครับ แค่นั้นเองครับ ลองฝึกออกเสียงกันนะครับ ในการฝึกครั้งนี้ ถามและตอบ3แบบ ด้วยอาชีพว่ายูทูบเบอร์นะครับ ทุกคนพูดตามผมพูดด้วยนะครับお仕事は何ですか YouTuber です。お仕事は何ですか YouTuber です。ประโยคที่สองお仕事は何をされていますか YouTuber をしています。お仕事は何をされていますかYouTuber をしていますครับประโยคสุดท้ายนะครับご職業は何ですかอาชีพของคุณคืออะไร YouTuber ですเป็นยูทูบเบอร์ครับ職業は何ですか YouTuber ですครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ วันนี้เราเรียนวิธีการถามอาชีพกันมานะครับ ถ้ามีความสงสัยลงข้อความด้วยนะครับ แล้วถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ งั้นเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย またね。